สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้กับการศึกษาพระคัมภีร์เพื่อการนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าของเรานะครับวันนี้วันอังคารที่สิบสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ด เราขอบคุณพระเจ้านะครับวันเวลาก็ผ่านไป ท่ามกลางสถานการณ์ก็ยังคงยากลำบากอยู่แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าผู้ทรง ความสัตย์ซื่อนะครับพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์พระองค์ทรงเป็นผู้ ค้ำชูชีวิตของเรานะครับนั่นเป็นหัวข้อที่เราได้เรียนด้วยกันนะครับเรายังคง อยู่ในหัวเรื่องความสัตย์ซื่อของพระเจ้า นะครับก็หวังว่าพระคำของพระเจ้านั้นจะเป็นที่เสริมสร้างและก็หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายทุกคนที่ได้ติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าในความเชื่อนะครับ พี่น้องครับเรามีความรู้สึกประทับใจกับพระลักษณะของพระเจ้าคือว่าพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงค้ำชูใช่ไหมครับในความหมายของความสัตย์ซื่อตามภาษาฮิบรูนะฮะ มีความหมายว่าพระเจ้าทรงค้ำชูพระองค์ทรงสนับสนุนเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับและในภาษากรีกมีความหมายว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่เราสามารถที่จะไว้วางใจได้นะครับพี่น้อง นั้นพระองค์ทรง มีคำสัญญามีพระสัญญามากมายซึ่งเมื่อเราค้นพบนะครับเราก็คงจะต้อง เอาใจใส่และก็ยึดไว้ให้มั่นนะครับเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงตรัสสัญญานั้นพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อวานนี้อยากจะสรุปบทเรียนก่อนที่เราจะไปต่อด้วยกันนะครับเมื่อวานเราได้เรียนรู้พระเจ้าทรงสำแดงความสัตย์ซื่อ ของพระองค์ต่อ เรานั้นอย่างไรบ้างนะครับมีสี่ประการที่ได้ที่ได้แบ่งปันไปแล้วนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าพระเจ้าทรงรักษา พระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ ประชากรของพระเจ้านะครับคือผู้ที่รักพระเจ้าพระเยโฮวาและผู้ที่รักษากฎเกณฑ์บัญญัติของพระเจ้าไว้ถึงพันชั่วอายุคนนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นพระสัญญาความรักของพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานให้แก่ประชากรของพระองค์นะครับพระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญาอันที่สองพระองค์ทรงรับวิญญาณจิตนะครับของผู้ที่มีความทนทุกข์นะครับเพราะเห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้าหรือว่าเพื่อพระเจ้านั่นเองให้เราสามารถที่จะฝากวิญญาณจิตของเราไว้กับองค์ผู้เป็นเจ้า เราได้เราได้เห็นตัวอย่างอย่างเช่นสเตเฟนใช่ไหมครับสเตเฟนที่ ถูก ผู้นำทางศาสนาเอาก้อนหินขว้างนะครับแล้วเขาก็อธิษฐานมอบวิญญาณจิตของเขาไว้กับพระเจ้า นะครับอันนั้นก็เป็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าด้วยพระองค์ทรงรับจิตวิญญาณของผู้ที่ทนทุกข์เพื่อพระองค์ ประการที่สามพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับประชากรของพระองค์แม้ว่าบางครั้งเขาจะไม่ได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าจริงๆนะฮะไม่ได้ดำเนินอย่างเที่ยงธรรมตรงไปตรงมากับพระเจ้าแต่พระองค์ยังทรงสำแดงความสัตย์ซื่อต่อเขานะครับในเพลงคร่ำครวญนะครับหนังสือเพลงคร่ำครวญบอกว่าหวนคิดขึ้นมาได้นะครับความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่มั่นคง ใหม่ทุกเช้านะครับขอบคุณพระเจ้านะและประการสุดท้ายพระองค์ทรงช่วยให้เราที่จะสามารถทนได้ในการเผชิญกับการทดลองนะต่างๆที่ ได้เข้ามาถึงชีวิตของเรานะครับไม่มีอะไรที่ หนักเกินไปที่เราไม่สามารถทนนะครับพระองค์จะให้เราทนได้แล้วก็เมื่อทดลองนั้นก็จะให้เรามีหนทางในการที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องนั้นเป็น ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดสำแดงออกเมื่อวานนี้ที่เราแบ่งปันไปสี่ประการนะครับและวันนี้ก็ยังมีอีกสี่ประการเดี๋ยวเราจะกลับมาพิจารณาถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่สำแดงออกต่อผู้เชื่อหรือต่อประชากรของพระเจ้าต่อมนุษย์นั้นอย่างไรอีกสี่ประการนะครับ ในเวลานี้เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับพี่น้องมีบทเพลงที่นำมาแบ่งปันนะครับจริงๆแล้วก็เป็น หนังสือเพลงเล่มนี้นะครับ เนี่ยฮะเป็นเรียกว่าเพลงนมัสการนะครับของคจสนะครับเพลงของคริสตจักรสัมพันธ์ในประเทศไทยทำขึ้นมานะครับเข้าใจว่าเป็น ศาสตราจารย์ หมอบ๊อบนะฮะ <laughs> หมอบ๊อบนะครับหมอบ๊อบนะท่านกลับไปแล้วนะกลับไปอยู่ ประเทศของท่านแล้วนะครับ แล้วท่านทำช่วงนั้นนะครับที่มารับใช้ในประเทศไทยก็เรียกว่าเขาเรียกว่าหนังสือนมัสการของคริสตจักรสัมพันธ์นะครับเอาเล่มนี้มาบ้างนะครับ ข้าพเจ้ามีหนังสือเพลงหลายเล่มทีเดียวนะฮะที่จะใช้ร้องได้นะครับวันนี้ก็มีเพลงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับก็เอามาจากเพลงไทยไพเราะอีกครั้งหนึ่งก็คือโลกนี้มีพระเจ้าสูงสุดนะครับ อีกบทเพลงหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ พระเยซูเป็นคำตอบให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันสองบทเพลงนะครับโลกนี้มีพระเจ้าสูงสุด โลกนี้มีพระเจ้าสูงสุด เหนือมนุษย์ พิภพ สวรรค์ เป็นสัพพัญญู รอบรู้สารพันสมควรเราท่านสรรเสริญในพระนามยกพระเกียรติบุตรวิญญาณนมัสการเป็นประจำ ความการุณพระคุณเลิศล้ำ ควรเราทำความกตัญญูกตเวที ชีวิตเราพระเจ้าสร้างให้ อยู่กันได้จนทุกวันนี้ ที่กินที่นอนผ้าผ่อนเรามีของใช้ชั้นดีล้วนพระเจ้าประทานพรสวรรค์สันติสุขทั่วทุกยุคตลอดกาล ฤทธิ์อำนาจที่ตรัสบันดาลขอสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงเจริญ ความประสงค์ขององค์พระเจ้า ต้องการเรา มิให้ห่างเหิน ติดสนิท พระคริสต์ผู้เจริญให้เราสรรเสริญด้วยนอบน้อมถ่อมใจ บาปไม่ทำตามพระคริสต์ไม่หลงผิดเราสบาย คุณความดีท่านมีมากมายข้าพระองค์ทั้งหลายขอน้อมกายนมัสการ พระคัมภีร์ชีลักษณะ วัจนะ พระเจ้ากล่าวขานสามัคคีธรรมหนุนน้ำใจกันก้มลงอธิษฐานเราต้องการอะไรขอจะได้หาจะพบขอประสบจะเปิดให้ คำสัญญาบิดาสั่งไว้ข้าพระองค์รวมใจกันยกย่องสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะครับบทเพลงที่ไพเราะนะครับโดยคุณลุงเรียบสุขเกษมได้ประพันธ์ไว้นะครับโลกนี้มีพระเจ้านะครับและก็เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดนะครับพี่น้อง มีพระมากมีเจ้ามากนะครับที่มนุษย์แสดงออกถึงการ เคารพในการสักการะบูชานะครับแต่ว่ามีพระเจ้าเที่ยงแท้นั้นพระองค์เดียวนะครับคือพระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวงพระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุดและก็ไม่เพียงแต่เป็นพระเจ้าที่สูงสุดเท่านั้นแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์มากที่สุดนะครับและก็ทรงถ่อมพระองค์ลงมาเพื่อที่จะให้มนุษย์ได้มีโอกาสได้สัมพันธ์สัมผัสกับพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พี่น้องครับเวลาที่เรามีปัญหานะครับเราก็ต้องการคำตอบใช่ไหมครับหลายๆครั้งเองนะครับเราอาจจะผิดพลาดนะครับในการแสวงหาทางออก เรานมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้ด้วยกันนะครับพระเยซูเป็นคำตอบ พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านวันนี้ เหนือพระองค์ไม่มีอื่นพระองค์ทรงเป็นทางเดียว พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านวันนี้ เหนือพระองค์ไม่มีอื่นพระองค์ทรงเป็นทางเดียว หากคุณมีปัญหาอยู่ในมุมหนึ่งแห่งดวงใจ กำลังใจและสันติสุขไม่เคยพบเลยสักนิด สิ่งเลวร้ายในอดีตติดตามชีวิตทุกวัน แต่สิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจพระเยซูเป็นทางเดียว พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านวันนี้ เหนือพระองค์ไม่มีอื่นพระองค์ทรงเป็นทางเดียว พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านวันนี้ เหนือพระองค์ไม่มี พระองค์ทรงเป็นทางเดียว ฉันรู้ว่าคุณมีปัญหาหนัก ที่ไม่สามารถแก้ไข และนภาของคุณมืดมิดดวงอาทิตย์ก็ไม่ส่องแสงในคราวที่หมดหนทางแต่พระคำนั้นเป็นความจริง ในทุกสิ่งที่ทรงสัญญาพระองค์จะทรงทำเพื่อคุณ พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านวันนี้ เหนือพระองค์ไม่มีอื่นพระองค์ทรงเป็นทางเดียว พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับท่านวันนี้ เหนือพระองค์ไม่มีอื่นพระองค์ทรงเป็นทางเดียว ขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้ารู้ขอบคุณพระองค์ครั้งหนึ่งในวันนี้ที่มีโอกาสในการที่จะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสการนมัสการพระองค์ และเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักและห่วงใยมนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงพร้อมที่จะประทาน หนทางที่เป็น คำตอบของปัญหาต่างๆในชีวิตของเรา ความจริงที่ได้ซ่อนไว้บันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้ทั้งหลายสามารถเข้าใจความจริงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ที่จะได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงสำแดงความสัตย์ซื่อของพระองค์นั้นต่อข้าพงหลายและมนุษย์ทุกคนในโลกนี้อย่างไร ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์มอบเวลานี้ในการอวยพรซึ่งมาจากพระองค์ ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับเรามาศึกษา พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันต่อไปนะครับ วันนี้มีอีกสี่ประการที่จะหนุนใจเราและสอนให้เราได้เข้าใจเกี่ยวข้องกับ ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าว่าพระองค์นั้นได้ทรงสำแดงออกอย่างไรบ้างนะครับ มีพระคัมภีร์สี่ตอนนะครับ วันนี้ที่จะหยิบยกมาให้เราได้พิจารณาร่วมกันนะครับ ถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์และก็มีเวลาพอที่จะเปิดพระคัมภีร์ด้วยกัน พระคัมภีร์ด้วยกันก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่พี่น้องก็ตั้งใจที่จะฟัง ข้อแรกวันนี้นะครับ ตอนแรกหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้านะครับ พระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกา เทสะโลนิกา เทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ขอให้องค์พระเจ้า ขอให้องค์พระเจ้าแห่งสันติสุข ทรงให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด ขอให้องค์ผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุขนะครับ ทรงให้ท่านเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด และทรงรักษาทั้งวิญญาณ จิตใจและร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจาก การติเตียน นี่พูดถึงของพระเจ้าที่จะ ให้มีอะไรครับ เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์หมดจด นะครับ ให้พระเจ้าที่จะรักษา ทั้งวิญญาณนะจิตใจและก็ร่างกาย นะครับมีสามส่วนนะครับ วิญญาณจิตใจและร่างกาย ร่างกายของท่านไว้ให้ปราศจากการติเตียน จนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเสด็จมา พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นสัตย์ซื่อ และพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ ก็คือ เรียกว่ากระบวนการหรือว่าแผนการในการชำระให้บริสุทธิ์ นั้นทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ไม้กางเขนของพระเยซูเจ้า ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ และพระเจ้าทรงสำแดง นะครับหนทางแห่งการชำระ ทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์ทรงทำสำเร็จ นะครับในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าพระเจ้าทรง เรียกเรานั้นพระองค์ทรง สัตย์ซื่อนะครับพระองค์ทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะทรงกระทำหมายความว่าพระองค์จะทรงช่วยเรา นะครับ พระองค์จะทรงสำแดงความสัตย์ซื่อของพระองค์ นะ ในชีวิตของเรา นะครับ ที่เราจะ พระองค์จะทรงช่วยเราที่จะเป็นคนบริสุทธิ์หมดจด ทรงรักษาวิญญาณจิตนะทรงรักษาทั้งวิญญาณจิตใจและก็ร่างกาย นะครับให้หมดจดนะครับให้สะอาด พระองค์จะทรงช่วยเรา ให้ปราศจากการติเตียนนะครับการติเตียน มลทินนะการ ต่อว่าการตำหนิติเตียนนะแสดงว่า จะต้อง รักษาชีวิตใช่ไหมครับในทางที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า จนถึงวันพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมา หรือว่าจนกว่าเราจะจากไปนั่นเองนะครับพี่น้องก็พระเยซูยังไม่มาเราก็จากไปแค่นั้นเองนะครับ นั้นแต่ว่าตลอดช่วงชีวิตของเรานั้นนะครับพระเจ้าจะทรงช่วยเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อนะครับพระองค์จะทรงกระทำให้สิ่งนี้สำเร็จพระองค์จะทรงช่วย นะในการรักษาชีวิตนะครับให้ บริสุทธิ์หมดจดนะครับ ทั้ง วิญญาณจิตใจและก็ร่างกาย ขอบคุณพระเจ้านะครับนั่นเป็น พระเจ้าทรงสำแดงความสัตย์ซื่อนะครับเอาพระทัยใส่ชีวิตของเรา ผู้เชื่อทุกคนนะครับขอบคุณพระเจ้านะ สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้า เป็นบทที่ ยาวที่สุดใช่ไหมครับสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เราจะอ่านข้อที่เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่เจ็ดสิบห้านะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ ทราบว่าการพิพากษาของพระองค์นั้นถูกต้องแล้ว และทราบว่าด้วยความซื่อตรง ด้วยความซื่อตรงพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทุกข์ยาก นี่ เกี่ยวกับอะไรครับ การพิพากษาของพระองค์นั้นถูกต้องแล้ว นะครับ เกี่ยวข้องกับการพิพากษาการตัดสิน การจัดการความผิดนั่นเองนะครับพี่น้อง ด้วยความซื่อตรงพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ ทุกข์ยากหมายความว่า เป็นการตีสอนนะเป็นการตีสอน พระเจ้าพิพากษาใช่ไหมตัดสินเอไป ทำยังไงนะพระคำของพระเจ้าว่าอย่างนี้พระเจ้าว่าอย่างนี้ทำไมประชากรของพระเจ้าจึงไม่เชื่อฟัง พระเจ้าก็พิพากษา ในการพิพากษาของพระเจ้านั้นถูกต้อง อาจจะไม่ถูกใจนะเพราะว่าเราอาจจะต้องโดนตีนะฮะ ก็เหมือนชนชาติอิสราเอลก็พวกเขาก็โดน พระเจ้าตีสอนถูกพระเจ้าตีสอนบ่อยครั้งนะครับ แต่ว่าการพิพากษาของพระเจ้านั้นถูกต้อง นะครับยอมรับนะยอมรับซะดีๆ แล้วก็ โดยความซื่อตรงเนี่ยนะครับคือพระเจ้าซื่อตรงเนี่ยนะฮะ ซื่อตรงพระองค์สัตย์ซื่อใช่ไหมครับพระองค์อุปถัมภ์สนับสนุนค้ำชูเรา พระองค์ก็ให้เราทุกข์ยากหมายความว่า จะต้องรับบทเรียนนะครับในการตีสอน พี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อเราเทียบกับพระธรรมฮีบรูใช่ไหมครับบทที่สิบสอง เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าพระเจ้า ทรง สำแดงความสัตย์ซื่อโดยการตีสอน เมื่อหลงไปเมื่อหลงไปพระเจ้าก็ตีสอน ดีไหมครับพี่น้อง <laughs> ดีไหมที่พระเจ้าตีสอนเรา บางคนอาจจะไม่ชอบโอ้พระเจ้านะบางคนบอกว่าพระเจ้าทำไมร้ายอย่างนี้โหดร้ายอย่างนี้ไม่ใช่โหดร้ายนะครับพี่น้องพระเจ้าไม่มีพระทัยที่จะสำแดงตีสอนแบบให้เราตายนะครับแต่ว่าพระองค์ต้องการให้เรากลับใจใหม่ นะครับ เราดีนะครับที่มีพระเจ้าที่ทรง ตีสอนเราห่วงใยเรานะครับ แต่พระคัมภีร์ในฮีบรูบอกว่าถ้าไม่ได้ถูกตีสอนก็เท่ากับว่าเราเป็นลูกที่ไม่มีพ่อเนี่ยเอาไหม มีพ่อแล้วก็พ่อตีสอน นะระหว่างมีพ่อแล้วพ่อตีสอนด้วยความรัก กับการที่ไม่มีพ่อนี่พี่น้อง เราจะเลือกอะไร ข้าพเจ้าขอเลือกมีพ่อดีกว่านะพ่อตีสอนครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับนั่นก็เป็นพระคำของพระเจ้าพระเจ้าทรงสำแดง ความสัตย์ซื่อโดยการตีสอนบุตรของพระองค์นะครับ วันนี้ใครอยู่ใน ห่วงของการถูกตีสอนรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังตีสอนไหมครับ กลับใจใหม่นะครับเราเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้ทุกเวลา อีกข้อหนึ่งนะครับก็เกี่ยวข้องกับการกลับใจ สารภาพกลับใจนะฮะความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าอันนี้ก็ รู้สึกว่าจะแบ่งปันหลายครั้งแล้วนะครับหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้าก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อที่เก้า นะครับ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น เราพบพระองค์หรือว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม นะครับพระองค์ก็จะทรงโปรดยกบาป นะชำระให้พ้นจากการอธรรม เราเห็นว่าพระเจ้าทรงสำแดงความสัตย์ซื่อของพระองค์โดยการที่พระองค์ทรงโปรด ยกโทษบาปของเรา ชำระให้พ้นจากการอธรรมด้วยนะ นะครับพระองค์ต้องการให้เราสะอาดนะครับ ยกโทษบาปของเรา แต่เงื่อนไขก็คือว่าเราต้องสารภาพ นะครับ ถ้าเราสารภาพ พระองค์สัตย์ซื่อนะครับ แต่ถ้าเราไม่สารภาพ พระองค์ก็สัตย์ซื่อเหมือนกันนะฮะพระองค์ก็มีไม้เรียวไว้ตีเราสอนเรา เพื่อให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้า นั้นถ้าใครยอมไวยอมเร็ว ก็เจ็บน้อย เนี่ยถ้าใครดื้อดื้อรั้นนะครับมุทะลุนะครับดื้อดึง นะครับกบฏนี่ก็เจ็บมากนะเพราะนั้นให้เรากลับตัว พระคัมภีร์ข้อนี้ก็มีไว้ที่จะหนุนใจแล้วก็เป็นช่องให้เราได้รู้ว่าโอ้เมื่อเราได้บาปเมื่อเราไม่เชื่อฟังพระเจ้านั้นก็ให้เรารีบที่จะสารภาพ พี่น้องครับพระเจ้าอยากจะให้เราเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณพระเจ้าไม่มีใครเนาะที่ไม่ไม่ไม่ผิดเลยเนี่ยไม่มีเนาะคนเรานี่ต้องมีบกพร่องนะครับ หรือว่ามีใครที่บอกว่าไม่เคยบกพร่องเลยมีไหมครับเป็นอาจารย์เป็นผู้นำเป็นใครก็แล้วแต่ ก็มีความบกพร่องด้วยกันนะครับแต่ว่า ให้เราที่จะจำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ซ้ำรอยเก่านะครับ ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับสดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กลับไปที่สดุดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ข้อหนึ่งข้อสอง ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟัง คำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขอทรงเงี่ยพระกัน สดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ ขอทรงตอบข้าพระองค์ ตามความสัตย์สุจริตของพระองค์ ตามความชอบธรรมของพระองค์ นี่เป็นคำอธิษฐานนะครับเป็นบทเพลงของดาวิด อธิษฐานขอการช่วยกู้ในการทรงนำ ขอพระเจ้าฟังคำอธิษฐานขอพระเจ้าเงี่ยพระกันสดับคำวิงวอน ขอพระองค์ตอบ ตามความสัตย์สุจริตของพระองค์เราพบตรงนี้นะครับความสัตย์ซื่อ สัตย์สัตย์สุจริตของพระเจ้า เอ่อพระเจ้าทรงสำแดงความ สัตย์สุจริตหรือว่าสัตย์ซื่อของพระองค์ในการตอบคำอธิษฐานในการตอบคำอธิษฐาน พระคัมภีร์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงตรัสนะครับ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ดหลายท่านท่องข้อนี้ได้จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิด ให้แก่ท่าน พระเจ้านะครับตรัส ท้าทวนท้าชวนท้าทายเรามากมายเกี่ยวข้องกับการอธิษฐานนะครับ จงทูลเราเราจะตอบเจ้าอะไรเงี้ยนะฮะจงวางภาระไว้กับเรา จงทูลเราในวันยากลำบากเราจะช่วยกู้เจ้า โอ้เต็มไปด้วยการท้าชวนเราให้วิงวอนต่อพระเจ้าและพระองค์ทรงสำแดงความสัตย์ซื่อ โดยทรงตอบคำอธิษฐานของผู้ที่ร้องทูลขอต่อองค์ผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับมีสี่ตอนที่ได้นำมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับก็รวมเป็น แปดอย่างนะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าที่ได้ให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสำแดง ออกมานะครับต่อประชากรของพระเจ้า บทเรียนที่เราได้วันนี้นะครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงสำแดงความสัตย์ซื่อพระองค์ทรง ดูแลชีวิตของเรานะครับพระองค์มีน้ำพระทัยที่จะให้ชีวิตของเรานั้นปราศจากตำหนิ นะครับจนถึงวันองค์ผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาพระองค์ก็ดูแลเราพระองค์เอาพระทัยใส่นะครับทั้งจิตวิญญาณทั้งจิตใจทั้งร่างกายของเรานะ และพระองค์ทรงสำแดงความสัตย์ซื่อโดยการตีสอนเรานะครับสอนเราให้กลับใจ นะครับเมื่อเราหลงพระเจ้าก็สอน การพิพากษาของพระเจ้านั้นเป็นไงครับยุติธรรมถูกต้องแล้วนะ นั้นพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเนี่ยพระองค์ก็เลยให้เราต้องลำบากคือการตีสอนเพื่อเราจะอะไรครับดีขึ้นนั่นเอง ประการที่สามอภัยโทษให้เมื่อเรากลับใจหาพระเจ้านั่นเป็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะครับพระองค์ไม่ได้จดจำเลยนะแม้ว่าจะมีบาปสักกี่กี่ครั้งก็ตาม ประการสุดท้ายพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานและพระองค์ตอบคำอธิษฐานของผู้ที่วิงวอนต่อองค์ผู้เป็นเจ้าพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับพระลักษณะของพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงค้ำชูพระองค์สนับสนุนอุปถัมภ์และเป็นที่ไว้วางใจได้วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระลักษณะของพระเจ้านี้นะครับว่าพระองค์นั้นทรงสัตย์ซื่อและเรามีพระเจ้าผู้นี้เป็นพระเจ้าของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับพี่น้องเราไม่ต้องวิตกกังวลใดๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราดื้อดื้อรั้นต่อพระเจ้าพระองค์ก็ตีสอนเราเพื่อให้เรากลับตัวใหม่นะครับแต่ถ้าไม่เช่นนั้นเราอาจจะ ไม่ได้ดื้อรั้นอะไรนะครับแต่เราต้องเผชิญกับความยากลำบากการทนทุกข์การทดลองต่างๆพระเจ้าก็จะช่วยเราไม่ให้เราแบกหนักเกินไปแล้วมีหนทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ ขอบคุณพระเจ้านะครับ นั้นเรามีพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่ออยู่กับเราก็ขอหนุนใจพี่น้อง วันนี้พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ทรงสำแดงความสัตย์ซื่อนั้นในชีวิตของเราถ้าพี่น้องสังเกตก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงสำแดงตลอดเวลา ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระเจ้านะครับขอบคุณพี่น้องที่ได้ติดตามเรียนรู้ด้วยกันนะครับวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มหัวข้อใหม่นะครับด้วยกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ